อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NKzamGaming Channel เกมที่ใครๆก็ดูได้ทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่ในเกม Ghost of Tsushima ในภาค
かつて
Legend หรือโหมดตำนาน
対馬の降ることを記した。
ในส่วนของเนื้อเรื่องซึ่งเป็นระบบ Co-op ที่ผู้เล่นเข้ามาร่วมเล่นด้วยกันผ่านเนื้อเรื่องนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเนื้อเรื่องใน
こたびは
อี พี ที่หนึ่งกันเลยดีกว่า
人知れぬ戦いを語らん。残虐で恐ろしき変化が民を脅かしておる。助けを請う者の声に導かれ、クロードが冥府よりよみがえる。
อี พี ที่หนึ่งก็มีชื่อตอนว่าหัวใจหลุดจากร่าง มันคือเรื่องเล่า
これは血に濡れた悲しみの物語。
ที่พูดถึงการ ไล่ล่าเด็กแฝดของทหารมองโกนะครับ
蒙古は対馬の双子を一人残らずさらい、
ที่ว่ากันว่าพวกมันจะกักขังวิญญาณเด็กแต่ละคู่เอาไว้เพื่อเป้าหมายบางอย่าง
その魂を捕らえた。対馬の民は双子らを救う勇者を求め、
พอชาวบ้านได้รับรู้เรื่อง
クロードたちが
นี้มาก็เออ
立ち上がる。
เลยได้ไปขอให้กลุ่มนักรบ
囚われた双子らを追い、
ปีศาจช่วยเหลือ
蒙古のもとへと急ぐ。
เหล่ากลุ่มนักรบปีศาจก็ได้ออกเดินทาง ทำภารกิจตามหาเด็กแฝดเหล่านี้จนมาถึงฐานทัพมองโกในที่สุด ก็เป็น เริ่มต้นเนื้อเรื่องใน ตอนแรกของเรา เราต้องไปกันแบบเงียบๆ เพราะว่าเราคือเงา เดี๋ยวสอยมันซะหน่อย ขอจักบึด เฮ้ย เหมือนมันจะเห็น เฮ้ย มันรู้ตัวแล้ว โดนเป็นบึก ทีนึง เราว่าไปเราก็ แม่นเหมือนกันนะเนี่ย อีกตัวหนึ่งโอ้โหเพื่อนเรานี่ เอาหน่อยดิเพื่อน เพื่อน แน่ ต้อง headshot อ้าวมีโวยวาย headshot เลย เราก็เข้าทางนี้เนาะ เกียวเซนก็ได้อธิบายครับว่าเออ
クロードがたどり着いたのは蒙古の防塁だが、
เรา
囚われた双子は
ยังไม่ได้พบ ร่องรอยของเด็กแฝดเนาะพบแต่ร่องรอยของ
いずこへと消えたのか。街道に深く刻まれた車輪の跡が哀れな双子の行方を示している。クロードは後をたどった。
เกวียนนะ ก็สำรวจไปต่อ ต่อจากนี้ เกียวเซนก็ได้บรรยายต่อว่ามองโกที่อยู่เบื้องหน้านั้นมีดวงตาเสมือนเปลวเพลิงดำมืดบ่งบอกถึงพันธะอันน่าสะพรึง
蒙古兵の眼には暗い炎が宿っておる。魂がつながれている印だ。
พลังดังกล่าวเหมือนเป็นพลังที่เชื่อมสองร่างไว้ด้วยกันครับ จึงทำให้นักรบปีศาจต้องกำจัด พวกมันในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน มิเช่นนั้นศัตรูที่ล้มลงไปก่อน ก็จะฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง
呪われた蒙古兵は倒れ、
ฉะนั้นการลงมือร่วมกันเป็นทีมจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆ
結びは解かれた。
หลังจากนั้น เราก็ทำการสำรวจ
果たして
ร่องรอย
荷車を見つけたが、
ในบริเวณแถวนี้นะ
双子の姿はない。
เพื่อที่
唯一の手がかりは車輪の跡。
จะนำไปสู่ฉากต่อไปครับ
それは森の奥へと続いていた。いざクロードは双子を救い出すべく車輪の跡を追う。
เกียวเซนก็ได้บรรยายต่อไปว่า
さらわれた双子たちは悪しき力で
เด็กคู่แฝด
猛虎の勢力をさらに増すための見栄となっていた。
จะถูกใช้เพื่อเสริมอำนาจทหารมองโกนะครับ ด้วยพลังจากเบื้องลึกอันเลวร้าย
悪しき力の正体をクロードは知る由もない。
แต่เหล่านักรบปีศาจ ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าพลังนี้คืออะไรนะ
今心を締めるは無事に双子たちを救うことのみ。
และก็ได้แต่หวังว่าเหล่าคู่แฝดนั้นยังคงมีชีวิตอยู่
猛虎の荷車は街道を進み、
ในบทที่สองเหตุการณ์ก็จะเริ่มขึ้น
幾人かの番兵をつけて何かを運んでいた。
เมื่อเรา ไปเจอเข้ากับขบวนเดินทางของพวกมองโกนะครับ เป้าหมายภารกิจก็คือต้องกำจัดขบวนเดินทางของศัตรูเนาะ เริ่มต้นด้วย ศัตรูที่มีพลังเชื่อมต่อกันก่อนเลยนะ จากนั้นก็ จึงจัดการศัตรูที่เหลือให้หมด จนไปถึงตำแหน่งที่ เกวียนจอดนิ่งนะ
番兵はすべて葬った。あとは荷車を調べるのみ。
ต่อจากนี้เราก็ทำการ สำรวจกล่องที่เกวียนนะครับ นักรบปีศาจก็ได้พบกับความจริงว่า
荷車から身の毛もよだつものを見つけた。
ในกล่องตรงหน้า ได้บรรจุหัวใจของเด็กแฝด
いくつもの真の像、
ที่ถูกควักออกมา
双子たちから抜き取られたばかりのようだ。
จำนวนไม่น้อยนะ
時すでに遅し、
นักรบปีศาจทั้งคู่ยังคงเดินทางไปต่อ
だが行き先を調べねば。
ตามเส้นทางของเกวียนหลังจากนั้นเกียวเซนก็ได้อธิบายถึงการกระทำเหล่านั้นว่าการเก็บเกี่ยวหัวใจของคู่แฝดทำให้เหล่าโอนิเชื่อมโยงเข้าด้วยกันโอนิแต่ละตนจะแบ่งปันพลังชีวิตซึ่งไม่มีวันดับสลายเนาะตราบเท่าที่ตนใดตนหนึ่งยังมีลมหายใจนะ
双子の真の像を取り込むことで、兵たちは互いを結び合わせる力を手に入れた。つまり、たとえ一人倒れたとしても、片方が生きている限り、決して死ぬことはないのだ。
เราก็เดินทางมาในถึงบทที่สามกันแล้วนะครับ
クロードは敵の先陣を見つけた。
นักรบปีศาจได้เดินทางมาถึงค่ายเฉลย
残虐な蒙古兵を許してはおけぬ。
และที่นี่ก็เป็นที่อยู่ของผู้บัญชาการผู้โหดเหี้ยมครับ มาถึงเราก็ขอจัดไปก่อนเลยหนึ่งดอก ซึบ มาแล้วมันรู้ตัวแล้ว เพื่อนเราไปนู่นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเฮ้ย ใจเย็น หน้าที่ของเราก็คือการกำจัดศัตรูให้หมด
Аа güç биш. Чи харав уу?
くらえ、死んでもらうぞ。
พอจบภารกิจเกียวเซนก็ได้อธิบายว่าถึงเหล่านักรบปีศาจจะกำจัดเหล่าพวกโอนิสิ้นซากแล้ว
クロードにはかなわず、敵は朽ち果てた。対馬の双子が食い物にされることはなくなったが、
ก็ยังมีอันตราย ที่เหนือกว่าซ่อนอยู่ในเงามืด
より大きな災いが
มีเพียงคนเดียวที่สามารถเชื่อมดวงวิญญาณแบบนี้ได้
まだうごめいている。魂を結び合わせられるのは
โดยมีชื่อเรียกว่าโอนิบาบะ
般若というあやかしだけのはず。
และนี่ก็เป็นเรื่องราว
だがそれは別の機会に語ることとしよう。
ทั้งหมดในอี พี ที่หนึ่งนะครับ
ถ้าดูคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ และถ้ามีข้อคิดเห็นอย่างไร หรือมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ผมก็ขอฝาก Channel NKzamGaming ไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า วันนี้สวัสดีครับ